ไหนเองยังไม่ให้ข้าหน่อยสิ
พี่ชายฉันไม่มีเงินให้พี่หรอก
ไม่ได้เองต้องลงมา
พ่อจ๋าอย่าทำแม่เลยนะจ๊ะพ่อ
ถ้าอย่างนั้น
พ่ออยากได้อะไรเดี๋ยวฉันจะหามาให้นะจ๊ะพ่อจ๋า
ข้าจะพาเองไปขายให้ท่านเจ้าคุณ
ไม่จ้ะฉันไม่อยากไปจ้ะพ่อ
ไม่ได้เองต้องไปกับข้า
ฉันชอบฉันไม่ไป
เองเก็บเสื้อผ้าไว้เดี๋ยวข้าจะพาไปขายให้ท่านเจ้าคุณ
พ่อ ไม่เอาแล้วจ้ะพ่อฉันไม่ไป พ่อจ๋า
ไม่ได้เองต้องไป
ฉันไม่ไป พี่ชายอย่าลุกไปเลย
ไป
ของข้าวาง
นะพี่ชาย
ไม่ได้เองต้องไปกับข้า
ฉันไม่ไปพ่อ
ท่านเจ้าคุณขอรับ ไอ้ชาญกับอีสายมาขอพบท่านเจ้าคุณ
ก็พามันเข้ามาสิไอ้คล้อย
ไอ้ชาญอีสายขอพบท่านเจ้าคุณ
มีอะไรเรื่อยชาญ
ว่าผมจะนำลูกมาขายขอรับ
แล้วเองจะขายข้าวอะไรล่ะ
เพียงแก้สมควรขอรับ
เอาไงล่ะ งั้นข้าให้เองเท่านี้นะ
ว่าผมขอลากลับก่อนนะขอรับ
แม่ดูแลสุขภาพให้ดีนะแม่
อยู่เขาไปนานๆนะลูกอย่าดื้ออย่ามึนนะ เขาบอกให้เจ้าฟังเขานะลูก
หนูเชื่อฟังคุณหญิงเขานะลูก อย่าดื้ออย่ามึน ดูแลตัวเองให้ดีๆ
เองชื่ออะไรหรือ
อีฉันชื่อบัวเจ้าค่ะ เองจะก้มหน้าทำไมหรือไหนเองลองเงยหน้าให้ข้าดูสิ
นางอ้วนเองพามันไปเข้าไปพักหน่อยมันคงเหนื่อยจากการเดินทางมา
เจ้าค่ะ
น้องหญิงคือพี่มีเรื่องอยากคุยด้วย
เรื่องอะไรล่ะคะ
คือพี่อยากได้นางบัวเป็นเมียน้องหญิงช่วยพูดกับบัวให้หน่อยได้ไหม
ได้เจ้าค่ะ เดี๋ยวจะพูดกับบัวมันให้ อ้วน เองไปตามนางบัวมาให้ข้าหน่อย ได้เจ้าค่ะคุณหญิง บัว ข้ามีเรื่องพูดกับเองหน่อย มีเรื่องอะไรหรือเจ้าคะ คุณพี่ให้ข้ามาพูดกับเองว่าอยากได้เองเป็นเมีย เองจะยอมไหม ก็ได้เจ้าค่ะคุณหญิง ถ้าเกิดเองตกลง เองก็เอาชุดนี้ไป แล้วใส่ไปรอที่ห้องของคุณพี่นะ เจ้าค่ะ
โอ้โหอัดใส่มาไม่ทำ
บัวขึ้นมานั่งบนนี้สิ บัวนั่งก้มหน้า
บัวตอนนี้พ่อเราป่วยหนักแม่จึงให้มาขอความช่วยเหลือจากเอง
จริงเหรอจ๊ะ งั้นพี่เอาสร้อยเส้นนี้ไปรักษาพ่อแล้วกันนะจ๊ะ
แต่ว่าเฟิร์นเห็นบัวไหมบัวไปพบผู้ชายที่ไหนไม่รู้
เห็นสิ
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเมื่อกี้ผู้ชายคนนั้นเป็นใครอ่ะ ไม่รู้ไม่ได้เห็นหน้า
พวกเองซุบซิบอะไรกันหรือ ไหนพวกเองลอง หน่อยสิ
คือ
พวกเองจะบอกข้าไหม
คือว่า
ถ้าไม่งั้นข้าจะสั่งบวยพวกเองสองคน
คือว่าอีฉันเห็นบัวไปพบผู้ชายที่ไหนไม่รู้ตรงระเบียงเจ้าค่ะ
จวนงั้นเองไปทำมีบัวให้ข้าหน่อย
ได้เจ้าค่ะอีฉันจะไปตามเดี๋ยวนี้
มีอะไรหรือเจ้าคะคุณพี่
บัวข้าได้ข่าวเองคบชู้หรือ
ไม่จริงเจ้าค่ะ อีฉันไม่ได้คบชู้เจ้าค่ะ
ข้าไม่เชื่อ
ไม่จริงเจ้าค่ะ
จอยเองจงเอามันไปบุย
อีฉันไม่ได้คบชู้จริงๆนะเจ้าค่ะ
แล้วเอามันไปทำงานที่กองเดิม
ไม่จริงนะเจ้าค่ะ ไม่จริงนะเจ้าค่ะโอ๊ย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 อีฉันไม่ได้คบชู้นะเจ้าค่ะ อีฉันไม่ได้คบชู้นะเจ้าค่ะ อีฉันไม่ได้คบชู้นะเจ้าค่ะ
ท่านเจ้าคุณมีสารมาขอรับ
เองลองไปแยกท่าทั้งหมดมาสิ
ไป
พวกเองมาพบกันแล้วใช่ไหมข้ามีข่าวดีจะมาบอก คือด้วยเดชะพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่แห่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณธรรมอันประเสริฐซึ่งมีต่อประสงค์นิกรแห่งพระองค์ทรงได้ออกพระราชบัญญัติประกาศให้เลิกทาสทั่วราชอาณาจักรทั้งปวง
เย้